ป่าตองก็หามุมจึ้งก่อนเนาะ ข้อยไปซอกถามมาอีกก่อนเด้อ น้ำแทมก็เคยยินชื่ออยู่ข้อยก็ แต่ว่าข้อยก็บ่ทันได้ไปเทื่อน้ำแทม ขอบใจเด้อ ข้อยลองอัน วนลองถามเด้อ มื้อหน้ามีโอกาสที่ว่าเนาะ ฮู้จักแล้วก็อย่าแนะนำเด้อ น้ำแทม น้ำแทมครับ ขอบใจเด้อ ขอบใจเช่นกัน สวัสดีคุณเอส เอสเมอริดา จากคุณยายน้องไอคิวเนาะ ยายน้องไอคิวเพิ่นก็ทักทายคุณเอส ยายน้องไอคิวก็มอบหัวใจมา หัวใจพลังบวกมาสี่ดวง ขอบใจเด้อ เป็นอะไรยายน้อง เป็นตามาเที่ยวชมบ่ หมู่บ้านป่าตอง สปป.ลาว เป็นตามาเที่ยวอยู่บ่ จุดที่เป็นสะพานไปนี่ก็จะไปแหล่งท่องเที่ยวเด้อ จะมีถ้ำน้ำ ถ้ำหอย ถ้ำลูบเนาะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเด้อ ที่ว่าจะรวมอยู่ในหมู่บ้านที่ข้ามสะพานไปทางหน้านี่แหละ จะมีถ้ำช้าง ถ้ำน้ำ ถ้ำหอย ถ้ำลูบเนาะ ประมาณนี้ Welcome to ลาววังเวียง Morning. Good afternoon. Thank you so much. Welcome everyone to ป่าตอง 81 Channel. วิวงามมากเลยจ้า ครับผม ขอบคุณเด้อ มื้อหน้ายายน้องมาเที่ยวเบิ่งเด้อ ป่าตองจะพาเที่ยวเนาะ เนาะ ยายน้องเนาะ มาเที่ยวเบิ่งเด้อ ป่าตองจะพาเที่ยว ที่ว่าอันเขาข้างหน้านี้เนาะ จะเขานี่เด้อ นี่เป็นเขาผาซางเด้อ จะตั้งอยู่อันตรงกลางที่ว่าจะมีหมู่บ้านส่วนหนึ่งที่ว่าตั้งเลียบตีนผาตรงนี้เนาะ ติดเขาตรงลูกนี้ ຂ້ອຍຂໍຕົວກ່ອນເດີ້ ຄັບຜົມ ຂອບໃຈເນາະ ຍາຍນ້ອງ EQ. พี่เมย พี่เมียจะออกไปแล้วจ้า พี่เมียจะออกไปแล้วจ้า ขอบคุณครับ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ ຂອບໃຈພີ່ເມຍ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ້ ເຮັງໆລວຍໆເດີ້ ทำคลิปลงก็ขอให้ปังๆทุกคลิปนะครับ บ๊ายบาย ยายน้องคนสวย ເນາະ ຍາຍນ້ອງເພິ່ນກະຖືວ່າເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈປ່າຕອງ ມາເບິ່ງວ່າບັນຍາກາດນ້ຳຊອງເນາະ ນ້ຳຊອງນ້ຳປ່າໄຫຼຫຼາກກະລົດແລ້ວ. ປ່າຕອງກໍໄດ້ມາຣີວິວເກັບພາບໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ມື້ນັ້ນຖືວ່ານ້ຳຂຶ້ນຫຼາຍກໍມາເກັບພາບໃຫ້ເບິ່ງ ນ້ຳລົດກໍຕ້ອງມາແກ້ຂ່າວເນາະ ມາເບິ່ງສະຖານະການຄືນ. ສະບາຍດີ 129 ລ້ານດວງຕາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້. ເປັນອະໄລເນາະ ສຽງນ້ຳແຮງບໍ່? ຫາເຄື່ອນທີ່ກ່ອນ. ປ່າຕອງຢູ່ບ່ອນເກົ່າບໍ່ເປັນ. Welcome, welcome, welcome every person. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນສະຖານທີ່ ຖືວ່າເກັບເງິນເກັບຕັງເນາະ ຜ່ານສະພານແຫ່ງນີ້ ຖືວ່າກໍຈະເປັນເອກະຊົນເນາະ ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າສ້າງສະພານລອຍເນາະ ຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ເກັບເງິນມາໄວ້ບູລະນະເສັ້ນທາງແຫ່ງນີ້. ຄວາມສຸກຂອງເດັກໆນ້ອຍເນາະ. ສະບາຍດີ.